นี่ครับ ตอนนี้เรานัด ถึงพม่าแล้วนะครับ ตอนนี้ครับ ตอนนี้คืออยู่ที่เขตพม่า นะครับ เราจะไปเที่ยว ตอนนี้เขาไม่รู้พาไปไหนนะครับ พาไป อะไรกองก็ไม่รู้ จินดากอง ครับ
ไลฟ์สดเหรอ
นี่ ไลฟ์สดครับนี่เราอยู่ในพม่านะครับ เมียนมานะครับเมียนมา นี่ครับรถยนต์เมียนมา นะ เนี่ย ที่เห็นรอบๆตัวนี่ครับนี่คือประเทศเมียนมานะครับ ที่นี่พวกเราขับบิ๊กไบค์นี่ต้องใช้เสียงนะครับ ต้องใช้เสียงแตรครับใช้เสียงแตรนะครับ นี่คือบิ๊กไบค์ในพม่า เนี่ยจอดอยู่นะครับ เราต้องใช้เสียงแตร นะครับ
นี่ไปเที่ยวมาเที่ยวใช่ไหม
ครับมาเที่ยวครับ ครับ
ผมขอขับได้ไหม
เอาเลยครับเอาเลย นะเราถึงพม่าแล้วนะครับ ตอนนี้เราจะนั่งรถไปในท่ารถ นะครับ เพื่อไปรับบิ๊กไบค์ของเราแต่ละคนนะครับ แต่ละคัน ได้ไหม นั่งไงดีเขาขับเร็ว ครับ นี่คือประเทศเมียนมานะครับ ที่เราเข้ามา นะ
ห้ามทิ้งใช่ไหม
กลับด้วย นะครับ นี่ครับเดี๋ยวมาอีกนั่งสลับเลยนั่งสลับกันปลา เดี๋ยวจะไปออกสลับอีก สลับได้ไหมนัดเข้ามา สลับกันปลา นี่ ทีมงาน นะครับทีมงานคนไทยเรา ไปทิ้งบุหรี่ในพื้นที่ของเมียนมานะครับ แล้วก็กลัวว่าไฟไหม้นะครับพี่ยามครับพี่ยามเป็นคนทิ้งนะครับ กลายเป็นคนไทยไม่น่ารักนะครับ จริงๆแล้วถ้าพูดจริงๆแล้วเนี่ยเมียนมาเราเนี่ย เป็นประเทศที่ว่าแออัดวุ่นวายมาก นะตรงนี้ให้ใช้เสียงแตรนะครับ ถ้าคุณไม่ใช้เสียงแตรผิดนะครับ
ดีสวัสดีตอนนี้เราอยู่ที่ประเทศเมียนมานะครับ
เพ ราะคนจะเดินมั่ว นะครับ
พูดกันอยู่สองคนนะฮะ
จบกันครับเท่านี้ก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยว
เราพูดกันอยู่สองคนนะฮะ
หลังจากเรา
ตอนนี้เราก็รอ
ไปเอาบิ๊กไบค์ได้บิ๊กไบค์ขับบนท้องถนนแล้วเดี๋ยวเราจะเที่ยวกันทั่วเมืองนะครับเดี๋ยวจะถ่ายรูปไปดู
มีไกด์นำทางครับรถบิ๊กไบค์ของฮอนด้าพม่าครับ
ครับ
ตอนนี้รู้สึกว่าชื่อแก๊งเป็น
อ๋อสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
FC
เมียนมาเมียนมา
เมียนมานะครับ ตอนนี้เราอยู่เมียนมากัน
เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศโดยรอบครับตอนนี้รถติดอยู่
ครับ